จังหวัดลพบุรีขับเคลื่อนขจัดความยากจนตาม TPMAP ปี 2566 โดยมีเป้าหมาย 2,080 ครัวเรือนครบ 100% เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ 1/2566 โดยมีนางเพชรรัตน์ เลิศรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การประชุมครั้งนี้เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดลพบุรี มีจำนวนครัวเรือนเป้าหมายตั้งต้นจำนวน 2,080 ครัวเรือน มีครัวเรือนตกเกณฑ์ MPI จำแนกรายมิติที่ต้องได้รับการดูแลตามสภาพปัญหา 2,266 ปัญหา แยกตามมติประกอบไปด้วย มิติด้านสุขภาพ 384 สภาพปัญหา มิติด้านความเป็นอยู่ 336 สภาพปัญหามิติด้านการศึกษา 494 สภาพปัญหามิติด้านรายได้ 1,051 สภาพปัญหาและมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ 1 สภาพปัญหา จากการสำรวจ 1 ครัวเรือน พบปัญหามากกว่า 1 ปัญหา ผลการดำเนินงานการให้ความช่วยเหลือ จากการลงพื้นที่ของคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ได้ดำเนินการให้การช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ครบทุกครัวเรือนแล้วจำนวน 2,050 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 และบันทึกข้อมูลในระบบ TPMAP Logbook เรียบร้อยแล้ว และส่งต่อความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ประเภทต้องการให้สงเคราะห์จำนวน 307 ครัวเรือน โดยคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี ในฐานะกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำรวจรายชื่อครัวเรือนประเภทต้องการให้สงเคราะห์ เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้กับหน่วยงานต่างๆ ในการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายดังกล่าวต่อไป เช่นสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี ภาคเอกชน มูลนิธิ และอื่นๆ เป็นต้น